สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับในเอ่อในเพลงที่รักเธอนะครับที่ได้ทำไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์แล้วก็หลายๆคนที่ได้พูดถึงแล้วก็ให้ข้อเอ่อติชมแนะนำนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับรูปของเอ่อเด็กหญิงเอื้อมฝันเพชรจุ้ยนะครับที่แบงค์ได้โพสต์ไปนะครับเมื่อก่อนแบงค์เป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและตอนนี้น้องเอื้อมฝันก็ไปอยู่ชั้นป สองแล้วซึ่งน้องเอื้อมฝันก็เป็นเอ่อเด็กที่เรียบร้อยที่เขามาพฤติดีนะครับแต่ด้วยมีปัญหาทางครอบครัวนิดหน่อยที่เราไม่สามารถบอกผ่านสื่อได้นะครับก็ขอบคุณคุณเก๋นะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อุปการะเกี่ยวกับรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวจะจะส่งมาให้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัวแบงค์นะครับหลายๆคนถามว่าทำไมโรงเรียนไม่มีเงิน support ณจุดๆนี้หรือว่าผู้ปกครองหรือว่าหลายๆคนไม่ไม่ไม่มีเงินที่จะให้นักเรียนหรือจริงๆมันมีเงินของรัฐบาลนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยมันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนหลายๆอย่างซึ่งเด็กต้องเป็นต้องใช้ด่วนนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในระบบนั้นส่วนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเอาแล้วก็ขอแจ้งนิดนึงว่าจริงๆเพจแบงค์เนี่ยไม่ใช่เพจเพจการกุศลหรือว่าเพจรับขอความบริจาคเงินหรือขอความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นไม่มีความวัตถุประสงค์นั้นเพจนี้เป็นเพจให้ความสนุกสนานความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินนะครับแต่เนื่องด้วยหากมีความจำเป็นหรือว่ามีอะไรก็ขอใช้พื้นที่ณตรงนี้นะครับที่สื่อสาธารณะเนี่ยในการเอ่อ ในการช่วยเหลือสังคมนะครับก็คงไม่ว่ากันก็เข้าใจแฟนเพจทุกคนที่มากดไลค์แล้วก็หรือว่าคนอื่นที่จะเข้ามาดูข้อมูลต่างๆเนี่ยหวังว่าทุกคนคงจะมีกำลังใจแล้วก็มีจิตใจมีความรักความเมตตาเด็กๆพิการทางการได้ยินเหล่านี้เราต้องช่วยเหลือสังคมเราให้น่าให้น่าอยู่แล้วก็ เราต้องคิดว่าเขาเป็นคนปกติเหมือนเราอะนะครับไม่ไม่ได้พิการอะไรเขาทำทุกอย่างได้เหมือนเราทุกอย่างทำปฏิบัติการใช้ชีวิตเสียอย่างเดียวครับเขาแค่ไม่ได้ยินกับพูดไม่ได้แค่นั้นเองที่เหลือก็ทำได้เหมือนเราทุกอย่างฝากตรงนี้นะครับแล้วก็ขอชี้แจงนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกไปว่าหนังสือภาษามือนะครับที่แบงค์จะทำให้ต้องต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นเล่มอย่างนี้นะฮะประมาณนี้นะครับมีเล่มหนึ่งถึงเล่มหกรวบรวมไว้นะครับภาษามือที่ใช้เป็นภาษามือของสมาคมหูหนวกแห่งประเทศไทยเป็นภาษามือไทยภาษามือมาตรฐานนะครับ แล้วก็ เอ่อต้องบอกเลยว่าอันนี้แบงค์เป็นคนคิดขึ้นทำขึ้นมาเองแต่ไม่ใช่ภาษามือนะครับเป็นหนังสือเนี่ยที่คิดขึ้นมาทำเนี่ยคืออยากทำให้คนที่สนใจแล้วก็มีจิตใจทุกคนที่อยากจะเรียนภาษามือเพื่อไปใช้ประโยชน์ในสังคมหรือว่าเพื่อไปใช้ด้านอื่นๆนะครับในการสื่อสารในการพูดคุยหรือว่าอะไรแล้วแต่ก็ตามที่เป็นประโยชน์นะครับก็มีอยากมีอยากอยากคิดแล้วก็อยากทำให้คนปกติแล้วก็โรงเรียนที่ยังขาดแคลนนะครับแต่ทีนี้มันมีปัญหาเลยว่าแบงค์เองเนี่ยก็ไม่มีทุนทรัพย์สูงมากในการที่จะแจกจ่ายทุกคนที่มามาขอหลายๆเล่มนะครับก็หากใครนะครับมีจิตใจเมตตานะครับใจบุญสุนทานเนาะหรือว่าคิดว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็สามารถนะครับบริจาคได้นะครับในการทำหนังสือและแบงค์จะพิมพ์แจกจ่ายให้กับทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะก็ก็ใส่ชื่อของสมาคมไปด้วยแล้วก็ใส่ชื่อผู้ที่สนับสนุนนะตรงนั้นไปด้วยแล้วกันก็ถือว่าโอกาสหนังสือนี้ก็ไม่ได้ทำไม่ได้เป็นคนทำท่ามือแต่เป็นของสมาคมก็ให้เครดิตแล้วก็ให้การขอบคุณสนับสนุนไปนะครับในการ ในการ copy ไฟล์นะครับแล้วก็ ของคนที่ให้การสนับสนุนด้วย ดังนั้นถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ว่าอยากได้กี่เล่ม แล้วก็ให้จะส่งที่ไหนนะครับ แล้วก็หากใครจะบริจาคก็ให้บริจาคได้เลยนะครับเบนก็ไม่ได้ว่าเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าก็ก็ช่วยๆกันเนาะคนหลายๆคนอยากจะได้มีนะครับสำหรับเบนก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์เพราะว่าเบนก็ยังไม่มีเงินเดือนในการทำงานส่วนมากก็จะเป็นงานรับจ็อบพิเศษนะครับในการที่มาช่วยเหลือเด็กๆนะครับเนาะแล้วก็ หรือว่าใครไม่ประสงค์ออกนามก็ทักมาทาง chat box ได้นะครับสำหรับผมก็จะรีบตีพิมพ์นี้นะครับ คิดว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนหรือว่าสิ้นเดือนกรกฎานะครับ ก็น่าจะทุกคนน่าจะได้หนังสือหนังสือภาษามือเล่มนี้ไปนะครับ แล้วก็หากใครยืนยันได้แล้วก็ช่วยถ่ายลง Facebook ด้วยนะครับ ว่าเราทำจริงให้จริงไม่ได้หลอกลวงหรือว่าต้มตุ๋นใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะอันนี้ก็ทำให้สำหรับทุกคนที่สนใจและสำหรับแฟนเพจที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีก็มีเรื่องมาแจ้งเท่านี้นะครับขอบคุณคุณเก๋แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนใจภาษามือขอบคุณมากนะครับคิดว่าสังคมไทยน่าอยู่เพราะมีพวกเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันหวังว่าเราจะติดตามแล้วก็ไม่ทอดทิ้งกันนะครับแม้ว่าจะเป็นหนึ่งไลค์สองไลค์สามไลค์นะครับทุกคนคือกำลังใจทุกคนคือคนที่อยู่ด้วยกันนะครับแบงก์ก็ติดตามกับทุกคนเหมือนกันนะครับขอโทษที่ตอบช้าเพราะไม่มีเวลาจริงๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม